ตัวนี้มันจะตรง ตัวนี้มันจะตรงจ้ะ แล้วส่วนตัวนี้มันจะบ่ตรง มันจะเซลออกนะจ๊ะ เนี่ย ถ้าเราเอามาไว้ตรงนี้ นี่มันก็จะเข้ากันบ่ได้ เห็นบ่ เราก็ต้องให้มันเรียงตรงจั่งซี้ ส่วนนี้เป็นฝาปิดน็อตนะจ๊ะ เพื่อบ่ให้เหล็กจั่งซี้นะมันถูขาเฮา แล้วก็จะปิดด้วยความงามนำเนาะจ๊ะ Ska se. แม่ต่ายเลือกน็อตก่อนจ้ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอเค A
Doesn't look like.
จักสิเฮ็ดถูกบ่ล่ะพี่น้อง แต่ก็จะพยายามทำค่ะ ต้องเป็นด้านนี้เนาะ ด้านนี้มันจะเป็นแบบที่ตัวล็อก ส่วนด้านนี้บ่เป็นแบบที่ตัวล็อก
Jag pappret också. Men du pappret där och jag pappret här. Okej.
ตรงแบบนี้หรือเปล่า ไม่รู้ แต่จะหัดลองทำดูพี่น้อง
Jag kan hålla båda på istället.
Gör det.
Ja. Och vi kolla där då. Stopp. Vi håller i det. Stopp.
Oh my god. Det går inte nära.
Jo, nu funkar det.
Oh my god.
Håll i så.
Oh my god.
เสียงคนขึ้นบันไดพี่น้อง Så. Okej.
Kan vi släppa nu?
Har vi, ja, ska vi ta nästa?
Mm.
Sen ska vi ha den här i. Hålla upp där så. Tack. Nina เก่งจังเลย som hjälper mamma.
Mamma, ser du där? Med stolen.
Mm.
Nej, gör inte så, okej?
โอเค ได้แล้วหนึ่งขา Jag tror det ska vara så, va?
Vilken du tror du ska ta, den eller den?
อ๋อ ก็จะเป็นประมาณอย่างงี้ถ้าแม่ต่ายบ่ทำผิดเนาะจ้ะเดี๋ยวหนูจะขันให้มันแน่นกว่านี้แต่หนูจะพยายามขันเข้าหาทุกตัวก่อนพี่น้องเพราะว่ามันเขาเรียกว่าไงล่ะเดี๋ยวน็อตจะหายพี่น้อง
Baby shark, mommy shark, do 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 do, mommy shark, do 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 do.
Hålla så. Tack.
Baby shark, do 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 baby shark. Grandma shark, do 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 do, grandma shark, do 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 do, grandma shark, do do do, grandma shark. Grandma helping, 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 grandma helping, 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 grandma helping.
Den blir en stol. Kan du
แต่ก็ตั้งได้อยู่นะสี่ขาแล้ว Nu ska vi se.
Den eller
Nej, ska ha de här.
den?
Det var fel håll.
Det var fel.
กลับด้าน Så. Så ska det vara. Den ska jag ha här.
Baby shark. Baby, baby, baby. Baby.
Ja.
Nej, kolla jag kan göra det. Pappa, mina lilla pappa. Here is not helping. This is helping. Det passar perfekt faktiskt, mamma.
ได้มาขันเขาอีกทางหนึ่งพี่น้อง ลูกนอนแล้วก็ได้จังมาทำต่อ เดี๋ยวจะลองทำสักนิดสักหน่อยไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องค่ะ โอเคค่ะ สำเร็จเรียบร้อย โอ้ย เมื่อยพี่น้อง ตรงขานี่มันบ่ยากเด้แต่ตรง ข้างใต้มันนี่พี่น้องข้างใต้มันที่ต้องได้ใส่น็อตนะพี่น้อง มันจะยากนิดหน่อยเนาะ บ่นิดหน่อยละเบิดคืนพี่น้องโอเคค่ะจะเข้าไปนอนแล้วโอ้ยเมื่อยมื้ออื่นมื้อฮื้อจังทำต่อทำทีละนิดทีละหน่อยไปโอเคค่ะสวัสดีค่ะ